สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนาผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ รถตัดหญ้านะครับนะซึ่ง เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานครับ เพราะหาจ้าง คนที่มาช่วยตัดหญ้านั้น ยากมากครับ ลุงบุญส่งจึงต้องตัดสินใจซื้อนะครับนะ อุปกรณ์ในเรื่องของรถตัดหญ้าเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของ ขาดแคลนแรงงานครับ นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ลุงบุญส่งต้องพัฒนาเพื่อที่จะ ให้ธุรกิจในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้นอยู่ได้บนลำแข้งของตัวเองครับ ต่อไปนี้ผมก็จะให้ดูในเรื่องของรถตัดหญ้า ซึ่งลูกลูกลูกชายนะครับนะซึ่งเป็นผู้ที่ขับรถแล้วก็กำลังฝึกงานอยู่ นะครับนะเพื่อที่จะ สาธิตให้กับ ท่านรักที่อยากจะเลี้ยงควายนะครับนะ ลุงบุญส่งเริ่มต้นนะครับ คือไม่มีอะไรก็ต้องไปกู้เงินธกสมา นี่คือในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือพัฒนาในเรื่องของอาชีพครับ ต่อไปนี้ขอเชิญท่านดูรถตัดหญ้าเพื่อเป็นการ แก้ปัญหาในเรื่องของขาดแคลนแรงงานได้เลยครับเชิญเลยครับ นี่คือ อุปกรณ์นะครับนะเครื่องทุ่นแรงที่ สามารถที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับนะ ซึ่ง หาจ้างคนนั้นยากมากนะครับนะต้องจำเป็น ใช้เรื่องของอุปกรณ์พัฒนาในเรื่องของเครื่องมือ ในเรื่องของรถตัดหญ้าครับ นี่ก็เป็นการแก้ ในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรค นะครับท่านที่ได้ดูคลิปของลุงบุญส่ง ตั้งแต่เริ่มต้นมานั้นลุงบุญส่งนะครับนะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้รู้ว่า ความตั้งใจจริงนะครับนะในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ อาชีพของเรานั้น ไม่ เหลือความสามารถหรือเหลือ วิสัยของเรานะครับนะที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องของ พัฒนาอาชีพหรือการขาดแคลนแรงงาน นี่คือในเรื่องของ การต่อสู้ชีวิตเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ อาชีพครับนะที่จะก้าวไปสู่ในเรื่องของ อุปกรณ์หรือเครื่องจักรกลที่ทันสมัยยิ่งขึ้นครับ ท่านที่อยากจะเลี้ยงควายนั้น นะครับนะ เราต้องเริ่มต้นในเรื่องของความคิดก่อนนะครับนะความคิดของเรานั้น เป็นการ คิด ก่อนทำหรือทำก่อนคิด แต่ลุงบุญส่งนั้นในเรื่องของ คิดแล้วนะครับนะ ถึงทำ นะครับนะ เพราะประมวลในเรื่องของปัญหาอุปสรรคประมวลในเรื่องของ อ่าในเรื่องของ พวกเงินทุนเรามีทุนอะไรนะครับนะแต่ทุกคนนั้นเชื่อไหมครับ คนเรานั้นมีทุนอยู่ทุกคนทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเลย นั่นก็คือในเรื่องของแรงงานของเรานั่นคือทุนของเรานะครับนะ อ่าถ้าหากว่าแรงงานของเราทุนของเราในตรงนี้ถึงไม่มีเงินไม่มีทองแต่ก็เราใช้แรงงานของเราที่มีอยู่แล้วนั้นเป็นทุนก่อนนะครับนะเพื่อที่จะดำเนินการก้าวแรกในเรื่องของการพัฒนาอาชีพครับ บางคนจะ คิดว่าในเรื่องของ อ่าไม่มีอะไรเลยนะครับนะ ท่านอาจจะเป็นเรื่องของเส้นผมบางภูเขาครับ จริงๆแล้วนั้นคนเรานั้น เกิดมานั้นก็ไม่มีอะไรมีแต่ ตัวนะครับนะ ที่จะต้องมา อ่า สักสร้างหลักปักฐานหรือสร้างฐานะของตัวเองนั้นขึ้นมาด้วยรำแข้งหรือมีพ่อแม่ที่เป็น คนที่มีความร่ำรวยอยู่แล้วนั้นก็ไม่ ไม่ลำบากนักนะครับนะคิดอะไรทำอะไรนั้นก็จะสำเร็จได้ทันใจแต่คนเรานั้น ที่ไม่มีอะไรเลย แต่ก็มีแรงงานของเราอยู่ ถ้าเราใช้แรงงานของเราใช้ความคิดของเราใช้ ในเรื่องของวิสัยทัศน์ของเรานะครับนะเพื่อที่จะดำเนินสร้าง หลักปักฐานหรือสร้างฐานะของตัวเองนั้นถ้าใช้ให้ถูกทางนั้นคนนั้นก็จะอยู่รอดและ จะ เป็นคนที่มีฐานะ นะครับนะมั่นคงและมั่งคั่งและร่ำรวยได้ ทุกคนถ้าเราใช้ในเรื่องของ หลักพุทธศาสนาเข้ามาช่วยนะครับนะในเรื่องของศีลห้าในเรื่องของธรรมะนะครับอิทธิบาทสี่หรือพรหมวิหารสี่นะครับนะ หรือ ธรรมะในบทอื่นๆถ้าคนเรานั้นนำเอาหลักธรรมมาประกอบในเรื่องของ การ พัฒนาอาชีพของตัวของเราเองนั้นก็จะ เป็นคนที่ รู้ทันคน นะครับนะ เพราะในเรื่องของหลักธรรมนั้น พระพุทธเจ้านั้นสอนให้เรานั้นทันคนสอนให้เรานั้น สามารถที่จะ บังคับจิตใจของตัวเราเองนั้นให้อยู่ เขาเรียกว่าอยู่ อย่างมีความสุขมีความเป็นสมาธิมีความเป็นส่วนตัวมีความเป็นในเรื่องของ อ่า อ่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อ่าบางคนอาจจะคิดว่าการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือช่วยเหลือผู้อื่นนั้น คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเสียเปรียบ แต่ไม่ใช่เลยครับ ลุงบุญส่งนั้นก็คิดอย่าง ที่ลุงบุญส่งได้พูดไปในเรื่องของ อ่าพยายามที่จะ อ่าไม่ค่อยจะแบ่งปันหรือไม่ค่อยจะเอื้อเฟื้อไม่ค่อยจะ มีน้ำใจหรือมีใจแคบนี้ มันเป็นการ ขัดขวาง ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพของของเรา นะครับนะเรา สามารถที่จะ พัฒนาอาชีพของเรา ในเรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรายิ่งให้ยิ่งได้ครับ นี่คือในเรื่องของ หลักพิสูจน์แล้วว่าลุงบุญส่งนั้นเมื่อก่อนนั้นก็คิดผิดเหมือนกัน นะครับกว่าจะที่จะมารู้ได้ในเรื่องของหลักธรรมพระพุทธศาสนา ลุงบุญส่งถึงได้ ได้ได้ได้รู้ว่า หลักธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่สอนให้คนเป็นคนขี้เกียจ ไม่ใช่สอนให้คนที่ไปนั่ง นะครับนะ อ่า สมาธิหรือไปนั่ง อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องหาอยู่หากินนั้น เราสามารถที่ ทำงานไปด้วยพัฒนาอาชีพไปด้วย ใช้หลักธรรมไปด้วยนี่ต่างหากนะครับนะที่คนเรานั้น จะต้องมีฐานะที่ดีขึ้น มี ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตดีขึ้นนะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับนะที่คนเรานั้นมองข้ามนะครับแม้แต่ลุงบุญส่งนั้นก็มองข้ามมาแล้ว เกือบจะสายเกินไปนะครับนะที่ลุงบุญส่งนะครับ ที่ตั้ง ลำหรือตั้งหลักได้ก็ตั้งแต่อายุ เกือบจะหกสิบแล้วครับ นะเข้ามาสู่แนวในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เอามาปรับใช้ในเรื่องของความพอเพียงทุกอย่างทุกส่วน นะครับนะ ทำอยู่ในเกณฑ์ที่เรานะครับนะ สามารถควบคุมได้สามารถที่จะ พึ่งลำแข้งของตัวเองได้ นะครับนะ เราถึงจะทุกข์ยากปานใดนั้นเราต้อง คิดไว้ก่อนว่าเราจะสู้เราจะไม่ถอย เราจะ อ่า ยืน หยัดอยู่กับในเรื่องของความยากลำบาก ถึงจะทุกข์ยากขนาดไหนนั้นลุงบุญส่งไม่ท้อ ต้องทำให้ อ่าเห็นผล ทำให้ รู้ว่าที่หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อ่ามันใช้ได้หรือเปล่าทำไมคน บางคน นะครับนะ ถึง อ่าไม่ยอมใช้หลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับนะนำ ตัวเองนั้นมองข้ามแล้วก็ถลำลึกลงไปในเรื่องของ อ่า ใช้ความ โกรธเกลียดอิจฉาริษยานะครับผลที่สุดก็ทำลายตัวเองล่มจมและย่อยยับไปนี่คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลุงบุญส่งถือปฏิบัติมา เป็นระยะ นะครับนะนี่ก็เป็นปีที่สิบห้านะครับนะที่ลุงบุญส่งนะครับนะ อ่า ที่ ยังไม่มีอะไรเลยยังเป็นหนี้เขาอีกต่างหากนะครับนะตาม แนว คลิปหรือแนวทางที่ลุงบุญส่งได้ทำคลิปไว้ท่านลองติดตามดูครับนะว่าลุงบุญส่งนั้นเดินทางอย่างไรถึงได้ พัฒนาขึ้นมาอีกอยู่อีกระดับหนึ่งนะครับนะ นี่คือแนวทางในเรื่องของการพัฒนาอาชีพครับนะในเรื่องของ อ่า ความขยันหมั่นเพียรอดทน สู้กับงานหนักนะครับนะมันก็ไม่เหลือความสามารถของเราไปได้ครับขอบคุณครับวันนี้ผมขอขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ